ผู้ชมครับวันนี้ผมดรปิยวิทย์ โกฏเพชรครับประธานสภาเกษตรกรจังหวัดชุมพร สมาชิกสภากรแห่งชาติ แล้วก็กรรมการปาล์มน้ำมันแห่งชาติ ซึ่งมีท่านรองนายกรัฐมนตรีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเป็นประธานคณะกรรมการปาล์มแห่งชาติ วันนี้ด้วยสถานการณ์ที่มีข่าวนะครับในการที่ชาวบ้านตกใจเรื่องของการ ขนน้ำมันต่างๆนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ทำให้ทุกคนก็กังวลนะครับวันนี้ก็ได้รับเกียรติจากทางท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปดนะครับแล้วก็ทางท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรชุมพรนะครับ
ครับ ครับ
ท่านสรุตสรุตยาพรนะครับ แล้วก็รองท่านผู้กำกับ สืบจังหวัดชุมพรท่านธานี นาหกวิกนะครับ แล้วก็คุณสุรินทร์ วัฒน์เกษมนะครับ ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญประจำตัววุฒิสมาชิกพลตรีกรชัยสุวรรณบูรณ์นะครับ
ครับ ครับ
ซึ่งวันนี้จากที่ได้ ในฐานะที่เป็นผู้แทนของเกษตรกรนะครับแล้วก็กรรมการปาล์มน้ำมันแห่งชาติด้วย
ครับ
ก็ด้วยความห่วงใยของท่านก็ดีใจครับที่ <coughs> ท่านได้เข้ามาชุมพรได้เข้ามาดูติดตามอย่างใกล้ชิดเนี่ย ท่านได้เข้าพื้นที่ได้ติดตามแล้วดูเรื่องของรูปคดีต่างๆแล้วเนี่ยท่านได้ดูแล้วเป็นยังไงครับ
ครับ
ครับ
ก็ ก็ขอบคุณนะครับโดยกับ
ครับ
การที่เราช่วยกันแก้แก้ไขปัญหาจริงๆปัญหาเกิดจากข้อมูลที่คลาดเคลื่อน
ครับ ครับ
นะครับก็ขอบคุณทางภาคเกษตรกร
ครับ
นะครับที่ ให้ความรู้นะครับเกี่ยวกับราคาปาล์มแล้วก็ทาง
ครับ ครับ
ส่วนของผู้ผลิตก็คือโรงงานผลิต
ครับ
นะครับที่ทำแบบเป็นขั้นเป็นตอน
ครับ
นะครับแล้วก็ยังมี ท่านปิยวิทย์มาช่วย
ครับ
นะครับในการดูแลแล้วก็ให้คำแนะนำ
ครับ
นะครับก็ ทางเราทางเจ้าที่ตำรวจนะครับก็ขอบคุณทางท่านพาณิชย์จังหวัดก็ขอบคุณมากๆนะครับที่ให้ความร่วมมือกันแล้วเราก็ได้ช่วยเหลือทางภาคเกษตร
ครับ ครับซึ่งในส่วนนี้เนี่ยทางทางตำรวจเองเนี่ยผมก็ต้องขอบคุณนะครับว่าได้ได้เข้าไปดูแลติดตาม รักษาความเรียบร้อยให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนปาล์มน้ำมันซึ่งปัจจุบันเนี่ยสถานการณ์ปาล์มมันเริ่มลดลงมาจากเดิมที่ว่าราคาพีคไปถึงสิบบาทเนี่ยวันนี้มันลงมาอยู่ที่สี่สิบสี่บาทกว่าห้าบาทกว่าเนี่ยก็ด้วยสถานการณ์ที่มันเป็นเรื่องของเศรษฐกิจของโลกด้วยนะครับแล้วก็เป็นตัวผันแปรจาก
ครับ
ที่ทางอเมริกาเนี่ยเรื่องของถั่วเหลืองนะฮะวันนี้ถั่วเหลืองราคามันเข้าสู่ภาวะปกติเนี่ยน้ำมันปาล์มก็จะลดลง
ครับ
ซึ่งทั้งหมดเนี่ยเราก็พยายามที่จะชี้แจงให้เกษตรกรได้เข้าใจว่า กลไกของของราคาเนี่ย มันก็ตกลงมาตามกลไกของมันแต่ทางรัฐบาลเองซึ่งกำกับดูแลท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณท่านรองนายกซึ่งเป็นประธานกรรมการแห่งชาติเนี่ยท่านก็พยายามที่จะดูแลให้กับพี่น้องเกษตรกรทั้งประเทศนะครับทั้งประเทศที่เป็นพี่น้องชาวสวนปาล์มนะฮะซึ่งทั้งหมดเนี่ย
ครับ ครับ
เราเองก็พยายามที่จะประสานทุกหน่วยงานนะครับพาณิชย์แล้วก็ทางตำรวจทาง ภูธรจังหวัดแล้วก็ทาง
ครับ
ชาวสวนแล้วก็ทางลงนะครับไม่ใช่ทางลงทาง
อ่า ครับ
ลานเทแล้วก็โรงงานสกัดทั้งหมดเนี่ยโดยเฉพาะชุมพรเนี่ยมันจะเป็น
ลานเท
พื้นที่ที่มีปาล์มมากพอสมควรและเป็นอันดับสามของประเทศไทย
ครับ
ซึ่งวันนี้เราจะมีระบบสหกรณ์เข้ามาควบคุมดูแลให้กับสมาชิกเกษตรกรส่วนใหญ่เป็นเป็นสหกรณ์
ครับ
ซึ่งเราจะมีโรงงานผลิตสกัดน้ำมันเนี่ยที่โรงงานสหกรณ์นิคมท่าแซะซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีสมาชิกอยู่ประมาณ ห้าพัน คน
ครับ
นะครับรับซื้อ ผลผลิตได้วันละพันตันตัวหนึ่งที่จะช่วยพยุงราคาให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนปาล์ม ซึ่งจากที่ท่านได้เข้ามาพูดคุยกับทางจังหวัดชุมพรแล้วท่านรู้สึกภูมิใจพอใจไหมครับ
ครับ ดีใจครับดีใจครับดีใจที่มีโอกาส ได้มารับรู้นะครับแล้วก็ดีใจที่ตำรวจได้ได้ช่วยสนับสนุน
ครับ
นะครับให้ทางพี่น้องชาวสวนปาล์มของชุมพรเนี่ยนะครับก็ สามารถประกอบกิจการได้เป็นปกติ
ครับ
นะครับก็ขอบคุณขอบคุณพี่มากๆเลยนะครับที่
ครับแล้วในส่วนของการป้องกันทุกอย่างตามนโยบายของรัฐบาลท่านได้ดำเนินการในภาคแปดทั้งหมดไหมครับยังไงครับ
ครับ ครับ ครับในภาคแปดก็จะทำทั้งหมดนะครับเพราะว่าเราได้รับคำแนะนำจากท่านสำนักงานพาณิชย์จังหวัด
ครับ
นะครับเกี่ยวกับการติดป้ายกำหนดราคาการรับซื้อนะครับการจัดระเบียบของรถบรรทุกที่เข้าไปขายบริเวณหน้าโรงงานนะครับทางท่านผู้บังคับการก็จัดเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรเข้าไปอำนวยความสะดวกนะครับก็ในช่วงที่ผ่านมาก็ถือว่าสถานการณ์เข้าสู่ภาวะปกติ
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยครับ
แต่เรื่องน้ำมันที่ว่าขนมาไม่ใช่น้ำมันเถื่อนนะครับ
ครับเป็นจากการตรวจสอบของท่าแซะนะครับจากการขยายผลจากการสอบสวนเนี่ยเป็นการนำใบอนุญาต
ครับ
ไม่ตรงกับวันที่กำหนดครับคือขนก่อนหนึ่งวัน
ครับอ๋อ ครับ
นะครับแล้วก็ก็เป็นเป็นเรื่องที่ต้องขนตามกำหนดวัน ครับครับผม
ครับครับ ครับเป็นส่วนการผู้การจังหวัดชุมพรท่านมีอะไรจะฝากถึงพี่น้องเกษตรกรชาวสวนปาล์มไหมครับเชิญนะครับ
ก็จริงๆอยากให้ใช้สหกรณ์
ครับ
ของน้ำมันปาล์มซึ่งมีอยู่แล้ว
ครับ
นะครับเป็นกลไกในการกำหนดราคา
ครับ
แล้วก็มีอะไรก็แล้วแต่เนี่ยขอให้ประสานมานะครับผมไม่อยากให้เกิดเห็นภาพมีการชุมนุมประท้วงอะไรพวกนี้
ครับ ใช่ใช่ใช่
มีอะไรที่เราจะสามารถสนับสนุนได้ยินดีทางตำรวจยินดีครับ
ครับครับอีกท่านนะครับผู้กำกับสืบพลพลเอกพันตำรวจเอกธานีราวิทย์ซึ่งดูแลเรื่องนี้แล้วก็ติดตามมาใกล้ชิดนะท่านมีอะไรจะฝากถึงพี่น้องเกษตรกรไหมท่าน
ก็ไม่มีก็ปฏิบัติตาม ถ้าเกิดทางจังหวัดมีการร้องขอ
ครับ
ให้ให้ไปช่วยเหลือหรือว่าจะออกตรวจตราต่างๆก็ใช้กำลังของนปภหน่วยปฏิบัติการพิเศษสนับสนุน
อ๋อ ครับครับ
นะครับแต่ส่วนที่เหลือก็ทำตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชาครับ
ครับครับครับ
พร้อมครับ
ครับครับ
ขอบคุณมากเลยพี่
ครับก็อันนี้ก็ถือว่าเราได้ได้ได้มาพบกับท่านผู้บัญชาการเองและก็ท่านลงมาจากจังหวัดชุมพรเองได้มาติดตามเรื่องนี้จริงๆนะทำให้พี่น้องเกษตรกรสบายใจขึ้น
ครับ ครับ ขอบคุณมาก
ผมก็จะได้ประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องเกษตรกรทั้งจังหวัดแล้วก็ สิบสี่จังหวัดภาคใต้ พร้อมด้วยทั้งประเทศเพราะว่ากลไกพวกนี้มันจะถึงกันหมดครับเพราะว่ามันมีสมาคมปั๊มน้ำมัน
ครับ ครับ
มันมีกลุ่มของเกษตรกรที่เป็นพวก เอ็น จี โอ มันก็มีอยู่นะฮะถ้าเกิดมีการลักลอบมีการนโยบายของท่านรัฐบาลเนี่ยเขาพยายามที่จะไม่ให้เกิดขึ้นเลย
ครับ
สั่งการทหารสั่งการตำรวจสั่งการตชด กรมศูนย์จรากรนะฮะเรียกประชุมหมดที่ทำเนียบผมก็นั่งอยู่ด้วยเนี่ย
ครับ
ซึ่งวันนี้ก็เรียนไปยังท่านรองนายกรัฐมนตรีนะครับท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณและท่านประธานกรรมการปาล์มแห่งชาติเนี่ยก็ไม่ต้องห่วงวันนี้ทางจังหวัดชุมพรที่มีกระแสข่าวมาเนี่ยมันไม่ได้เป็นตามนั้นนะครับ
ครับ
ท่านมีอะไรฝากถึง
ไม่มีแล้วครับขอบพระคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไม่มีนะครับท่านครับท่านครับขอบคุณครับขอบคุณครับครับขอบคุณ